สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened นั่นเอง สำหรับตัวเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG นะครับ ซึ่งสร้างมาจาก ไอ พี ของ Harry Potter นะฮะ แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับ ตอนนี้จะเปิดให้เล่นอยู่บนสโตร์จีน ใครที่สนใจเนี่ย ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ บอกเลยว่าแฟนๆ Harry Potter ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ตัวเกมเล่นได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็บนมือถือนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบรรยากาศตัวเกมกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นมาดูตรงนี้ครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์นะฮะที่จะให้เราเลือกนะครับผม มันกดเลือกไม่ได้อะไรเลยวะนะฮะ มันเลือกได้แค่ตรงเนี้ยด้านล่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็กดเลือกสักอันแล้วกันนะครับ มาจัดไป ผมเลือกอันแรกเลยแล้วกันนะ โอเค แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ การสมัครเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เบอร์มือถือทางไทย
I never thought my life would turn out to be anything but normal.
ได้ นะครับ ผมอืม นะแล้วก็ยืนยัน เอส เอ็ม เอสอะไรประมาณนี้นะครับ
Until the day I received a very curious letter.
โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องของตัวเกมนะ ครับอืม
Before that day,
มัน จะบอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นเลยฮะ
my life was like anyone else's.
ที่แบบว่า
That's not to say life was boring.
เอ่อ Harry พอตเตอร์เนี่ยอยู่ บ้านแล้วก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนอะไร
In fact, strange things often seemed to happen when I was alone.
ประมาณนี้นะ ครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวกดข้ามไปเลยนะ เนื้อเรื่องใครอยากดูก็ลองโหลดมาดูแล้วกันนะครับ โอเค มีจดหมายมาแล้วนะครับผม อืม ก็กด เลือกอันใดอันหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดจดหมายไปนะฮะ
It looks official. There's a
ผมอ่านไม่ออกอ่ะ ภาษาจีนนะครับ แต่ว่ามันจะมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่บาง บางอันนะ
We are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
นะครับ เนี่ยอย่างด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อเรื่องนะ ครับแต่ถ้าขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ เป็นภาษาจีนหมดเลย
Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry?
นะครับผม โอเค
That's right.
ข้ามไป นี่ฮะ โอ เค
Hagrid's taken his umbrella out because
ห น้าตาตัวละคร นะครับก็จะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเนาะ
it's raining.
สำหรับคนที่แบบดู Harry Potter มาอยู่แล้วนะครับ อืม โอเค ชิป เรียบร้อย มาครับ นี่ เมืองพ่อมดแม่มด ทั้งหลาย นี่ฮะ ภาพเกมถือว่าสวยเลยนะครับ ณ ตอนนี้ผมจะเล่นอยู่บนเวอร์ชัน พี ซี นะฮะ อืม เขาก็มีโปรแกรมของเขาอะนะนะครับ ที่ออกแบบมาไว้ให้เล่นบน พี ซี อยู่แล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเล่นในโปรแกรมจำลอง อย่างเช่น เอ่อ แอล ดี Player หรือ Nox อะไรอย่างงี้นะครับ ไม่จำเป็นนะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ข้ามเลยแล้วกันอันนี้นะครับ อืม มา มาที่แรกก่อนเลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะต้องมาทำการเนี่ยฮะ ปรับแต่งตัวละครนะครับ เลือกตัวละครเป็นชายหญิงได้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็นหญิงแล้วกัน อ่ะ โอเค ปึ๊บ นี่มาแล้ว เปิดมาแล้วครับ อ่า มันจะมีให้เรามาทำการตกแต่งตัวละครครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับ มีหมดเลยเนี่ย ผ้าพันคงผ้าพันคอนะครับ แล้วก็สีผิวนะฮะ อ่า แล้วก็ปรับแต่งหน้าให้เป็นกะได้นะครับผม ตามนี้นะครับ แล้วก็ใส่แว่น อ่า โอเค จะใส่แบบไหนล่ะ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็ปรับแต่งเอานะครับผม นี่ฮะ สีผมอะไรอย่างงี้ เออ ปรับแต่งได้หมดเลยนะครับ ผมว่าเลือกเป็นตัวผู้ชายดีกว่าว่ะ เออ มันต้องเข้ากับธีมแบบตัวละครแบบ เอ่อ ตัวเอกนะ เป็นแฮร์รี่อะไรอย่างงี้นะฮะ นี่ครับ โอเค แล้วก็ อ่า เฮ้ย ผม เอาผมสีไหนดีอะ สีแบบออก เอ่อ ทองๆหน่อยแล้วกัน โอเค แล้วก็ตรงนี้ อ่า สีผิว อ่ะ ประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไป อ่า ผมสั้นก็โอเคนี่หว่า เออ เอาโอเค ได้อยู่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ เอ่อ พวกชุดอะไรพวกนี้ อ๋อ มันเลือกได้แค่นี้นี่หว่านะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ เนี่ย มันเลือกให้เปลี่ยนได้ ผมเอาชุดสีนี้แล้วกันนะ แล้วก็มาตั้งชื่อครับผม อ่ะ โอเค ผมก็จะตั้งชื่อไปนะครับ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ จัดไปเลยนะครับผม กดปุ่มนี้นะครับ อ่า เรียบร้อย มันก็สร้างตัวละครแล้วนั่นเองนะครับ อืม แล้วก็จะเข้ามาในอาณาจักรแล้วนะฮะ นี่ โอเค อันนี้คือเราสามารถเดินสำรวจดูได้นะครับผม นี่ฮะ แบบนี้นะครับ อืม ถ้าเป็นในเวอร์ชัน พี ซี ก็จะต้องกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการเดินเนี่ยฮะ อ่ะ โอเคนะครับ นี่เดินไป เดินสำรวจนะครับผม โอเค เรียบร้อย เดินสำรวจไปไหนวะเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอเดิน เอ่อ ตรงนี้ก่อน อ่า ตรงนี้นี่เอง มันให้เข้าตรงนี้นะครับ เราจะเดินไปนู่นเลยอะเมื่อกี้นี้นะฮะ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ อืม นี่เป็นเนื้อเรื่องเลยนะครับผม
Is anybody there? Huh.
เหมือนดูการ์ตูนไปด้วยอะนะฮะ อ่ะ ขอข้ามแล้วกัน เดี๋ยวมันจะนานนะครับ อ่า เขาให้เรามาเลือกในส่วนของไม้กายสิทธิ์นะครับผม นี่เลย สามารถหมุนดูได้นะครับผม ประมาณนี้ เอ กดไป ข้ามไปต่อนะครับ แล้วก็ เอ่อ ทำสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อเต่าแล้วกันของผมอะนะครับ เรียบร้อย นี่ ชึ่ง เออ เหมือนแบบลอง ลองไม้นะครับ ว่าใช้เวทมงเวทมนต์อะไรอย่างนี้นะฮะ เปลี่ยนไม้ไปเรื่อยนะครับผม โอเค อันนี้ล่ะ อ่า เอาเป็นตัวที อ้าว ตัวทีไม่ได้ โอเค นี่ อ่า ใช้เวทมนต์ได้ อันนี้น่าจะโอเค อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ได้มานะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ผมยังไม่เคยลองเล่นมาก่อนนะครับ นี่มาเล่นไปแบบสดๆ พร้อมๆกันเลยนะฮะ อืม เรียบร้อย เราออกมาแล้ว เราได้ไม้กายสิทธิ์แล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ เราก็ต้องมาตรงนี้นะครับผม ไปเลย โอเค ปึ๊บ โอ้ อันนี้มาเลือกนกฮูก ฮ่า โอเคครับ อ่า นกฮูกก็มีหลายแบบด้วยนะครับเนี่ย โอ้ ว้าว มีหลายตัวครับ นี่ตัวสวยๆนั้นเลย เฮ้ย ตัวนี้เข้าท่าดีเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่านกฮูกแต่ละตัวนี่มีความสามารถหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เห็นมันบอกนะว่ามันมีความสามารถอะไร น่าจะแบบให้เราเลือกเฉยๆหรือเปล่านะครับ งั้นผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะ โอเคนะฮะ จัด ไป
Hi there, friend.
โอเค
Want to come?
กดตรงนี้นะครับ เรียบร้อยมาแล้ว อ๋อฮะเราได้นกฮูกแล้ว แล้วก็กดอันนี้กดถ่ายรูปนะครับ นี่ฮะ แบบนี้นะ เออ เสร็จแล้วก็กดตกลง อ่า เรียบร้อย พร้อมที่จะออกเดินทาง
For the journey home, Hagrid had quite a bit of trouble.
อ่ะ ข้ามไป
Let me guess.
นี่ฮะ มาแล้วครับ
You're looking for platform nine and three quarters?
มาถึงตรงสถานี รถไฟนะครับ แล้วก็
Yes.
เราก็ต้องแบบ ว่าเอ่อ
Do you know where it is?
เข้าไปในเสา เนาะ
I do, in fact.
นะครับผม นี่ฮะ ตรงนี้ โอเค พร้อม ลุย
Don't be scared. You'll be fine.
I'm shutting my eyes. Okay.
เข้าไปในเสาครับ อันนี้กด W นะ ใน พี ซี นะครับ ในมือถือไม่แน่ใจ กดค้างไปแล้วก็ปึ๊บเข้ามาแล้วเรียบร้อย
It worked.
<laughs>
I boarded the train just before it was due to leave.
โอเคนะ ฮะอ่ะ กดข้ามในเรื่องไปเลยนะครับ มาแล้วครับนี่ ฮอกวอตส์ เย่ อ่า ก็จะมีพิธีรีตองอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ ขอข้าม โอเค ข้ามไปเลย มาแล้ว Harry Potter Magic Awakened อันนี้ให้เรามาซื้อใช่ไหม โอเค เรียบร้อยแล้ว อ่ะ กด นี่ครับ เปิดขึ้นมา โอ้ เป็นไม้กวาดนี่เอง อันนี้ก็ อันนี้คืออะไร ถ่ายรูปใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ กดอันนี้ก่อนนะครับงั้น เรียบร้อยครับ ได้ไม้กวาดมา ได้นกฮูกมา
It was amazing.
แล้วก็ไม้ กายสิทธิ์เรียบร้อย
Like nothing I'd ever seen.
แล้วนะครับ นี่เข้ามาแล้วครับ
There was singing, floating candles,
นักเรียนเพียบเลย
a ceiling that looked just like the night sky, and ghosts.
โอเค อ่า นี่ครับ พื้นที่ที่คุ้นเคย โอเค กดข้ามไป อ่ะ อันนี้ก็จะมีพิธีต้อนรับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
Welcome, welcome, one and all.
ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลย โอเค
Choose a
ไป ข้ามไปนะฮะ
After that, the sword.
ปึ๊บ อันนี้มันจะให้เราทำอะไรเนี่ย อ๋อ ให้เราเลือกอันนี้เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ กดปุ่มนี้ใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะ ปุ่มนี้ต่อนะครับ เรียบร้อย เย่ เหมือนการลงทะเบียนนะครับ
Robin!
ลงทะเบียน เอ่อ นักเรียนอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดดูเนื้อเรื่องเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับแต่ใจ
Finally! I didn't realize how tired I was until I stopped moving.
จริงผมก็อยาก จะดูเหมือนกันนะ แต่คือมัน นานนะนะ
A full night's rest was going to feel so good.
ครับผม อันนี้เรา มาถึงห้องเราแล้ว โอเค แล้วก็กดตรงนี้ครับ อ่ะ อันนี้คือ โอ้ เลือกที่นอน อ่า แต่ว่าที่นอนเรามีนะ ตอนนี้คือมีอันนี้อันเดียวนะครับ ก็จัดไป กดตรงนี้ครับ เรียบร้อย อ่า แล้วก็ตกแต่งอะไรต่อ อ่า ผ้าม่าน โอ้ มีหลายแบบมากเลยอ่ะ แต่เราก็ได้แค่แบบนี้แบบเดียวนะครับ <laughs> โอเค เสร็จสิ้น ต่อไปให้เราทำอะไร อ่ะ กดออกนะครับผม
My first day at Hogwarts.
<coughs> ไปตามที่ตัวเกมมาแนะนำ ก่อนนะครับ
Everything was
โอเค อ่า เรียบร้อยข้ามไปเลย ชืบ อ่า ลงทะเบียนทุกอย่างแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จัดไป เนื้อเรื่องถือว่าก็ค่อนข้างเยอะนะครับ กว่าเราจะได้ทำอะไรนะครับ แบบเป็นชิ้นเป็นอันสักทีนะฮะ กดตรงนี้ ปึ๊บ ตรง new แล้วก็อันนี้ กดไป ตามที่ตัวเกมมาแนะนำก่อนเลยครับ ยังงงอยู่เหมือนกัน โอเค มาแล้ว อันนี้ครับผมเข้าไป อ่ะ เอ เมื่อไหร่จะได้สู้สักที เอาละ พร้อมแล้ว แล้วก็ให้เราเข้ามาตรงนี้ โอ้ อ๋อ ตรงนกฮูกนี่คือแบบ เอ่อ ซองจดหมาย รับของได้ นี่ไง โอเค เอาแล้วครับ กดเปิด อันนี้รับได้ โอเค รับไป เรียบร้อย อันนี้ก็รับได้ อ่า แจกได้อยู่ แต่ไม่รู้เอาไปใช้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้คืออะไรวะ แอดเพื่อนป่ะ น่าจะใช่แอดเพื่อนนะ นะครับผมตรงนี้ อ๋อ นี่ไงหาพงหาเพื่อน แอดเพื่อนอยู่ตรงนี้ อันเมื่อกี้คืออะไรวะ <laughs> อ่า โอเค ก็มีแบบพูดคุยอะไรกันตรงนี้นะครับ เออ แชทอะไรก็ว่ากันไป โอเค อันนี้ก็เป็นตัวเราเนาะ นะครับผม แล้วก็น่าจะกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไป โอเค
Charms is a very
อ่ามา ไปต่อครับ
Once upon a time, a student.
มานั่งเรียนครับผม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ <laughs> อันนี้คิดหรือเปล่าเนี่ย โอเค อ๋อ มาสู้แล้วนี่หว่า มาครับ เกมนี้จะเป็นแนวแบบว่า เออ เนี่ยครับ ใช้การ์ดนะครับผม ใช้การ์ดเข้ามาเกี่ยวข้องนะในการต่อสู้นะครับ แล้วก็ลากไปใส่ศัตรู อย่างนี้
Inflating charm.
อูม โอเค ลากไป
Bewitched snowballs.
อูม นี่ ไม่รู้ว่ามีระบบออโต้หรือเปล่านะครับ ตัวการ์ดเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่า เอ่อ การ์ดใบนั้นใบนี้เนี่ยใช้มานาเท่าไหร่นะครับ นี่นะ ปึ๊บ
Atmosphere charm.
นี่แน่ โอเค
Bewitched snowballs.
จัดการมัน นี่ จัดการมัน
Bewitched snowballs.
นี่แน่ เรียบร้อย ใกล้ตายแล้ว
Inflating charm.
โอเค โอ้ มีแช่คงแช่แข็งทำนู่นนี่นั่นเยอะเลยนะครับ
Inflating charm.
ปึ๊บ อืม เหมือนการใช้เวทมนต์น่ะนะ โอเค อันนี้ข้ามไป เรียบร้อย สู้เสร็จแล้ว นี่ โอเค รูปแบบการเล่นจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ เย่ เฮ้ย อันนี้ได้การ์ดใหม่มาเหรอ ว้าว โอเคฮะ ถ้าเป็นข้อมูลภาษาอังกฤษจะดีมากเลย มันอ่านไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยใช้ความสามารถ เอ่อ ยังไงนะครับ คือเราต้องลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ เราถึงจะรู้นะครับ
Did you hear what the professor said?
ว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง
Ron Weasley and his friends defeated a troll in a dungeon using nothing but the levitation charm.
ไอ้เนื้อเรื่อง ตรงนี้ข้ามไม่ได้ด้วยแฮะ นะครับ ต้องดู ด้วยนะเนี่ย หรือว่ากดอัน อื่นได้ปะ
It must have been quite something to witness.
I spent the whole class thinking about that.
เหมือนแค่แบบกด เร่งความเร็วตรงนี้
I
ได้นะครับ
To be honest, I personally think embarrassing would be a better description than quite something to witness.
เนี่ยมันไม่ให้ข้าม
Besides, it wasn't in the dungeon. It happened in the uh, girls' bathroom. The girls' bathroom? What were they doing there?
อืม
If you're not going to potions, get out of the way.
เหมือนจะยาว ด้วยนะอันเนี้ย
You don't want to get in trouble for being late.
เนี่ยแนะนำตัวละครปะ ข้ามได้ยัง โอเค เรียบร้อย เอาละนะครับ อันนี้คือการทดลองใช่ไหม
Before boarding the recipe, I need you to.
โอเค ปรุงยา อ่า อันนี้ข้ามได้นะครับ ข้ามไปเลย อ่า แล้วก็มาสู้ต่อไป นี่ อันนี้เป็นการ์ดไม้ตายหรือเปล่า อันนี้ฮะ โอเค อ๋อ เคลื่อนที่หนีได้นะครับผม อืม คือไอ้ตัวละครเนี่ย มันก็สู้อยู่แล้วแหละนะครับ อืม แต่ว่าในส่วนของการใช้การ์ดเนี่ย เราต้องกดใช้เองนะครับ แต่คิดว่าอาจจะมีออโต้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไป นี่แน่ โอเค การ์ดอะไรบ้างไม่รู้ แต่เอาใส่ไปก่อน นี่ โอเค สวย อันนี้ล่ะ เอาไม่ได้เว้ย มา อันนี้ นี่แน่ โอเค ใช้ไป สวย ตัวนี้ บุ้ม ลุย ลุยอย่างเดียว นี่แน่ โอเค นิดเดียวใกล้ตายแล้ว ฟึบ นี่แน่ เวลาที่ เอ่อ ตัวละครใช้การ์ดนะครับ ก็จะมีการแบบ อ่า เหมือนไล่เวทมนต์ไปด้วยนะครับ อืม บอกชื่อตัวเวทนั้นๆ อะไรประมาณนี้ อ่า เรียบร้อย เสร็จสิ้นแล้ว ฟึบ นี่ครับ อ่า ตบมือดีใจ เสร็จสิ้น อ่า สมบูรณ์แบบ เย่ ได้อะไรมาเพิ่มเปล่า โอเค อ่า ได้การ์ดใหม่มาอีกแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้ว อ่า เฮ้ย น่าสนุกอะนะครับผม แค่แบบลายเส้นในส่วนของการ เอ่ อออกแบบตัวละครก็ภาพต่างๆ
I should review my charms homework.
กราฟิกต่างๆ ก็คือโอเคมากเลยนะ ผมชอบนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบนะครับ อืม อันนี้คือมารับกล่องของขวัญอีกแล้ว ปึ๊บ
Incendio!
โอ้ เฮ้ย ตัวละครใหม่เหรอ อ๋อ มีตัวละครอื่นด้วย อ๋อ ไม่ใช่ การ์ด โอเค นึกว่าจะมีตัวละครเพิ่ม นึกว่าจะมีเข้าทงเข้าทีมด้วยหรือเปล่าเนี่ย เดาล้วนๆนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นจริงๆครับเกมนี้ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยคืออะไร คนอื่นๆที่ออนไลน์อยู่ใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะฮะ โอเคนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการจัดเด็คหรือเปล่านะครับ จัดพวกการ์ดต่างๆ เนี่ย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  อืม ลากการ์ดลงมาใส่ อ่า มันให้ใส่การ์ดได้ทั้งหมดกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าใบเหรอ โอเคครับ เป็นการจัดเนาะ อ่า เรียบร้อย แล้วก็ เอ่อ อันนี้ เอ้ย โยนก้อนหินใส่ได้ด้วย <laughs> โอเค <laughs> คือการ์ดทุกใบนะครับ มันไม่ใช่ว่า เอ่อ จะเป็นการ์ดที่มีรูปเฉยๆ คือรูปในนั้นน่ะ มันก็ขยับได้ด้วยนะครับ ก็เหมือนแบบธีม Harry Potter เนาะนะครับผม อืม จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าใน Harry Potter หนังสือพิมพ์นะครับ มันก็จะขยับนะครับผม อืม ภาพในหนังสือพิมพ์นะ โอเค เรียบร้อย เสร็จสิ้นแล้ว อ่ะ ข้ามไปนี้ ในเรื่องกดข้ามแบบเร็วๆนะครับ โอเค มา ปุ่มอื่นๆเรายังกดไม่ได้นะครับ เราต้องกดไปตามที่ตัวเกมเขาแนะนำก่อนอะไรประมาณนั้นนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะมีการแนะนำอยู่นะครับ โอเค เข้าไป อ่า มาแล้ว แล้วก็เข้าไปสู้อีกเหมือนเดิม อืม ก็ในส่วนของตรงเกมเนี่ย ผมจะเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะไปลองเล่นอีกทีหนึ่งนะฮะ เอ้ย อันนี้น่าจะเป็นการดวลกันแบบเหมือน พี วี พี ป่ะ นี่ครับผม มา ดวลการใช้เวทมนต์กัน มาครับ นี่ อันน่ะ โอเคฮะ ยังไงต่อครับ อ่ะ ลากลงไป
Troll.
นี่ โทร โทร เอาแล้ว อ่ะ ลากลงไป
Acromantula venom.
นี่แน่ อ่า ร้องไห้ ร้องไห้ เอ้ย เข้าท่า เข้าท่า อ๋อ เป็นการ พี วี พี กันแบบนี้ด้วยแฮะ นี่ โอเค แล้วก็ลากลงไป ชึบ จัดการศัตรู มีแนะนำการ์ดต่อไหม ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้คือให้เราเอาการ์ดลงไปเลย ตามสไตล์ของเรา โอ้
Monster Book.
นี่แน่ Monster Book ใครจะตายก่อนกัน เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย พี วี พี เข้าท่าว่ะ โอเค เรียบร้อย เย่ โอ้ ยังไม่หมด มีเป็นทีมด้วย นี่ครับ เป็นทีม เป็นทีม มาจัดไป พร้อม โทรก่อนเลย โอเค
Troll.
นี่ โทร แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ลงไป
Spiders.
นี่แน่ เราสามารถเดินได้นะครับ เดิน เดินหลบ เดินหลบนะฮะ
The Witch Snow.
จัดไป นี่แน่ เราต้องชนะ เราต้องชนะครับเพื่อน
Charm.
นี่แน่ ไปแล้วครับ บุกแล้ว บุกแล้ว โอเค นี่แน่
Monster Book.
Monster Book กัดอย่างเดียว นี่ มาลงไป
Atmosphere charge.
เฮ้ยโทรนเราตายว่ะ โอเคฮะ ไอคนนี้แม่งหลบ เราก็ต้องหลบด้วยเช่นเดียวกัน
Spiders.
ไปเลยครับ ไปแล้วนี่ เออ เดินหลบไป
A witch snowballs.
อ๋อ แต่ถ้าเกิด เอ่อ อีกตัวหนึ่งตายไปแล้ว ที่โดนฆ่าตายไปแล้วเนี่ย เพื่อนเราก็ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่แล้วนะ เออ เรียบร้อย เสร็จสิ้น ตบมือครับ เก่งมากเลยแฮร์รี่ ใช่ปะวะ เราคือแฮร์รี่ใช่ไหม <laughs> โอเค เสร็จแล้ว ว้าว เออ เออ น่าสนุกมากเลยครับ เกมนี้ เจ๋งมาก เจ๋งมาก อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวเกมก็จะมีการสอนในส่วนอื่นๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
Brilliant.
อืม นะ เนี่ย ยังไม่หมดเท่านี้นะ ยังมีอะไรอีกนะครับ ก็เอาเป็นว่า เอ่อ ผมเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปลองเล่นก่อนนะฮะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ เอ่อ อี พี หน้านะครับ อืม นะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะ ใครสนใจเนี่ย ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนการสมัครหรืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ แต่มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ นะครับผม อ่ะ โอเค ไปแล้วครับ แค่นี้นะ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับ